คดีเช็ค เมื่อสัญญาเลิกกันเนี่ย จึงไม่ต้องรับผิดชำระหนี้ การที่จำเลยสั่งให้ธนาคารระงับการจ่ายเงินตามเช็คจึงไม่จึงถือไม่ได้ว่ามีเจตนาทุจริต จึงไม่มีความผิดตามฟ้อง คำพิพากษาศาลฎีกา ที่ สองแปดเจ็ดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทอทง โจทก์ บริษัทปอปากับพวกจำเลยศาลพิพากษาว่า แม้นจำเลยที่สอง เป็นกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนบริษัทจำเลยที่หนึ่ง ออกเช็คพิพาททั้งสามฉบับซึ่งเป็นเช็คของจำเลยที่หนึ่ง เพื่อชำระหนี้แก่โจทก์ตามสัญญาจะซื้อจะขายกิจการ แต่ก่อนที่โจทก์จะนำเช็คพิพาททั้งสามฉบับไปเรียกเก็บเงินจากธนาคาร ทั้งสองฝ่ายมีข้อขัดแย้งกันต่างฝ่ายต่างอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิดสัญญากล่าวคือ จำเลยที่สองมีหนังสือบอกเลิกสัญญาไปยังโจทก์โดยอ้างว่า โจทก์ จดทะเบียนนิติบุคคลเพื่อประกอบธุรกิจ รับจ้างเหมาแรงงานอันเป็นการค้าแข่งกับกิจการตามสัญญาที่มีต่อกัน ส่วนโจทก์มีหนังสือบอกเลิกสัญญาไปยังจำเลยที่สองโดยอ้างว่า จำเลยที่สองโอนกิจการของจำเลยที่หนึ่ง ที่จะซื้อขายกันไปให้บริษัทอื่นในระหว่างผ่อนชำระหนี้ เป็นเหตุ เมื่อแม้นเหตุในการบอกเลิกสัญญาของจำเลยที่สอง โจทก์ยังโต้แย้งอยู่ว่าไม่มีข้อกำหนดในสัญญาให้สิทธิจำเลยที่สองบอกเลิกสัญญาได้ก็ตาม แต่การที่โจทก์บอกเลิกสัญญาไปยังจำเลยที่สองและขอให้คืนกิจการของบริษัทจำเลยที่หนึ่ง แก่โจทก์เท่ากับ ยอมรับที่จะเลิกสัญญากัน ข้อตกลงระหว่างโจทก์กับจำเลยที่สองย่อมสิ้นผลผูกพันและทำให้ ทั้งสองฝ่ายกลับคืนสู่ฐานะเดิม เมื่อสัญญาเลิกกัน จำเลยที่สองจึงไม่ต้องรับผิดชำระหนี้ส่วนที่เหลือ และมีสิทธิ์ระงับการจ่ายเงินตามเช็คพิพาททั้งสามฉบับซึ่งยังไม่ถึงกำหนดนั้นได้ การที่จำเลยที่สองมีคำสั่งให้ธนาคารระงับการจ่ายเงินตามเช็คพิพาททั้งสามฉบับจึงถือไม่ได้ว่า มีเจตนาทุจริต จำเลยทั้งสองไม่มีความผิดตามฟ้อง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตราสี่ ผู้ใด ออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมาย โดยมีลักษณะหรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เจตนาที่จะไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คนั้น อนุสอง ในขณะที่ออกเช็คนั้นไม่มีเงินอยู่ในบัญชีอันจะพึงให้ใช้เงินได้ อนุสาม ให้ใช้เงินมีจำนวนสูงกว่าจำนวนเงินที่มีอยู่ในบัญชีอันจะพึงให้ใช้เงินได้ในขณะที่ออกเช็คนั้น อนุสี่ ถอนเงินทั้งหมดหรือแต่บางส่วนออกจากบัญชีอันจะพึงให้ใช้เงินตามเช็ค จนจำนวนเงินเหลือไม่เพียงพอที่จะใช้เงินตามเช็คนั้นได้ อนุห้า ห้ามธนาคารมิให้ใช้เงินตามเช็คนั้นโดยเจตนาทุจริต เมื่อได้มีการยื่นเช็คเพื่อให้ใช้เงินโดยชอบด้วยกฎหมาย ถ้าธนาคารปฏิเสธไม่ใช้เงินตามเช็คนั้น ผู้ออกเช็คมีความผิด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือทั้งปรับทั้งจำ